ใส่แล้วพี่น้อง ปัญหาเกิดครับ เขาเจ้าบ่ให้อยู่เถียงนาครับพี่น้อง ป๊าด สมถือว่าคนขี้ถี่เนาะ ทรงหมอบๆ ครับผม ใส่ละ ติด ติด ปลาไหลครับ ปลาไหล นี่ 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 ติดใหม่ๆ เลยพี่น้อง นี่ปะ ดึงขึ้นเลยป่ะ โอ้ มันสู้เลยพี่น้อง มันปั่นแล้ว มันปั่นแล้ว เอากัน มันต่ำ โอ้โห โอ้ย ฮ้อน สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันคือเก่าคือเดิมครับ กับผมพรานอ่าง อีสานเขียวครับผม ในเวลา 5 โมงแลง ลงท่งหาใส่เบ็ดคือเก่า <laughs> อ่ะ มาสามคนครับผมนี่ ไฟแจ็ค
สวัสดีครับ
อาจารย์บิ๊ก อ่ะ เถียงนานี่ครับ มาแล้วเทื่อหนึ่งครับ ซุมวัยรุ่นหลายๆ ล่ะพี่น้อง นี่ ยับเข้ามาในกว่าเก่า นี่ครับ อยู่พุ้นเถียงนาหนึ่ง เป็นตาอยู่ดีอยู่ แต่ว่าขี้คร้านเข้าไป เบิดตะบองใส่พี่น้อง หมายเฮา นี่ ทางนี้ใส่ได้เบิดครับนี่ ฟังพี่ ละแวกอ้อมนี่ใส่ได้เบิดครับ เมื่อวานเฮาอยู่พุ้น พุ้นอยู่กกยูคาครับ เมื่อวานเฮาอยู่พุ้น เถียงนาพุ้น นั่นละ กกยูคาครับ ฟากพุ้นไป หาใส่นำหมู่นี่แหละพี่น้อง จักหม่องใดมีปลาบ่มีก็ใส่มั่วไป มั่วตุ้ยไปโลด
เอาลูกขวางมาก่อน
บ่ บ่แม่น ย่างไปยังล่ะ ปันบ่เคยมาแต่ละ
เบิ่งกันเถอะ
ฮะ
มื้อคืนน่ะแย่งเบิ่งอยู่เด้ มื้อคืนน่ะแย่งเบิ่งแล้วเลย สงสัยลืม
มื้อนั้นคือยังใส่อยู่หั่นอยู่ มาพี่น้อง ไฟแจ็คเงียกิริดคือเก่า เราบ่ยอมแพ้ว่าซั่นว่า
สูตรได้ของป๋าแล้ว
บ่ยอมแพ้
เอาไป
มื้อเช้ากิริด เดี๋ยว มื้อเช้ากิริดแพ้ขี้กระเดียนครับ เอาเบ็ดกับซ้ำเก่าล่ะพี่น้อง คนละ 100 หลังพุ้นละ แต่ว่ามื้อนี้ผมว่าสิบ่ใส่หลายนะครับ ว่าสิใส่จัก 60 หลังมันก่อน วันใส่หลายมันหล่อนไหมพี่น้อง จะสิยามสุดพุ้นกลับมาทางพี้หล่อนเบิดแล้ว มันต้องยามเร็วๆครับ มันยังสิทันกะปูนะ นี่ครับ เนี่ย เฮาขี้เดียน เอาไปแจ็คเป็นกิริดเนาะ ปวดสำรวจโคก ปวดแล้ว ลูกเล็กๆ ไปแล้ว เอา เดี๋ยวขอไปใส่ก่อนครับผม ค่ำแล้ว ใส่แล้วพี่น้อง ปัญหาเกิดครับ เขาเจ้าบ่ให้อยู่เถียงนาครับพี่น้อง ป๊าด สมถือว่าคนขี้ถี่เนาะ อยู่เถียงนาเป็นแปนนี่บ่มีหยังเด้พี่น้อง บ่ให้อยู่ปะนะ บ่ให้อยู่เฮาก็บ่อยู่แล้ว เฮาไปอยู่เถียงนาพุ้น บ่ได้งึดเด้อ ซ้ำคนขี้ถี่ซื่อ ภาษาเถียงนาห่างๆ <laughs> พุ้นเด้ เว้าไป ก็มาอยู่ของเพิ่นนั่นแหละ เอ้า ขี้ถี่ก็ขี้ถี่ซั่นตั๊ว ก็บ่ได้ว่ากัน พุ้นพ่อใหญ่แจ็คใส่เบ็ดงอมๆ อยู่ เอา ย้ายหม่องครับ ดีแล้ว มาบอกยามนี่ ใครก็มาบอกตอนนั้นสินอนอยู่ เดี๋ยวสิตกลงกันสิไปอยู่หม่องใด ใส่มันกลางเดิ่นพุ้นบ่ <laughs> เดี๋ยวสิไปยามเบ็ดรอบแรกครับ นี่เพื่อความสบายใจเฮาอยู่กลางเดิ่นไปเลย ก็น่าสิได้ไปอยู่เถียงนาเก่ามื้อคืนนี่แหละครับ เพราะว่ามันบ่ไกลกัน ประมาณ 300 เมตร หม่องเพิ่นแพงเพิ่นเฮาก็บ่อยู่ บ่ยากว่าแต่บอกกันครับ สิมาถามก็จักไปถามไผแล้ว <laughs> เจ้าบ่ได้อยู่นาแหม บ่ ทีแรกเฮาก็มาอยู่แล้ว เฮาเลยมาอีกซั่นนี่ คันบ่ให้ใส่ก็บ่ได้ว่ากัน ไป นี่กลางเดิ่นไปเลย
ยากผู้ใดบัดนี้
เดี๋ยวยามเบ็ดจักรอบ เฮาค่อยไปเฮ็ดกับข้าวครับ ไปแจกใส่เบ็ดอีกพุ้น งอมๆ อยู่ โอ้ แมงหลายพี่น้อง ไปๆ เร็วๆ แมงหลายครับ ตะเว็นครับ มันแมงหลาย ก็พุ้นละพี่น้อง ตะเว็นกำลังตกดินโดนเติบ ท้องฟ้ากำลังมัวๆ ค่ำๆ นี่ทรงหมอบๆ ครับผม ใส่ละ ติด ติด ปลาไหลครับ ปลาไหล นี่ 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 ติดใหม่ๆ เลยพี่น้อง นี่ปะ ดึงขึ้นเลยป่ะ โอ้ มันสู้เลยพี่น้อง มันปั่นแล้ว มันปั่นแล้ว เอากัน โอ้ ใส่งามครับ อย่า ตัวใหญ่เติบครับ รุ่นฝาขวดโค้ก ได้ปะเนาะบาด ปั่นเหรอ เอา เอา เรียบร้อยครับ หลังจากต่อสู้กันมาโดนเติบ โอ้ งามอยู่ ติดเข้าข้างปากครับ นี่กัดมือกันเด้อล่ะ นี่ครับ เข้าลึกเติบอยู่ หลุดยากครับแบบนี้ คันเข้าหม่องช่วงคางนี่ เจ็บตันตัวครับ กับเขา อย่างนี้หมอบอีกแล้วครับ อยู่ไม่อยู่ โอ้ ห่างเลยพี่น้อง ปลา ไปใส่บูบาด เขาก็หนาโพด บ่อยู่ครับ เบ็ด ลงเบ็ด อยู่เสียก อยู่หญ้า เอาไหมครับ รอบแรกแหกหมานครับ โอ้ย มันฤกษ์บ่ดีแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ ได้ปลาไหลตัวหนึ่ง กับปลาเข็งน้อยตัวหนึ่งครับ ปลาเข็งปลาไหลก็ใส่ซ้ำกันครับ ปลดบ่ได้ครับนี่ ตัดเชือกมาเลยเด้ เชือกวะ เอา เดี๋ยวรอเบิ่งพวกนั้นครับ บ่แล้วง่ายดอก ไป เดี๋ยวจังใดก็ลมดีครับมื้อนี้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน เฮาสิไปสิงสถิตอยู่บ่องใดมื้อนี้ <laughs> คือปิวแว่นๆ มาเนี่ย
สามหลอดน้อย
<laughs> ใครอยู่มันบ่น้อยเด้ล่ะ เบิ่ง
เบ็ดถอนหลังหนึ่งว่ะ หาบ่
เห็นบ่
น้ำเพียงเข่าพุ่นเนาะ เสมอกันนี่
งามอยู่ ปันเลข 11 ปันตอง 3
เบิ่ง
ไป ไปแจกยามมาท่านเบิด ของผมบ่คือแล้ว สิได้กินปลาพื้นแล้วมื้อนี้ <laughs> เอาปลาไหลไปแกมเขา
มันแท้จังซี่ล่ะ มัน
ยามเบ็ด เหยื่อจิ้งหรีดครับ เขาท้ายเด้อล่ะมื้อนี้ ก็ใส่มันหลุมจังซี่มันเนาะ
เฮ้ย มันแล่นดิ้นอยู่พุ่นนะ
โอ้ย มันก็ใจขาดทันเลยเว้ย เขาใส่มันลอยน้ำบ้องลองดอก
ลอยน้ำอยู่เด้อ
ลอยอยู่ มันลอยแบบใจขาด โอ้ มีแต่ขี้ตมติเนี่ย ผมบ่ไปนำดอก บ่ได้ใส่บูทมา เขาให้มันลอยพอดีซั่นหรือ คือใส่แมงอีซ้อน นี่ทิ่มมัน มันปิ้นท้องไว้เว้ย ไปเดี๋ยว ผมกลับไปถ่ายอยู่รถ <laughs> มีแต่ขี้ตม ฮะ เบิดแล้ว
เออ ไปใส่ฟังพุ่นอีกอยู่
ทางใดอีกละ
พุ่นละ อันนั้นมันจอดกันน่ะนะ
เดี๋ยว เออ เอา ไป กลับรถครับ เป็นไง ฮะ จักตัว
จัก
ปาด นับบ่ครบพุ่นติ
ผมก็บ่ได้เบิ่ง
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด หมานปลาค่อใหญ่อีหลีวะ เออ หมอนี่
โอ้ เบ็ดถอนหลังนี่
ได้ปลาค่อใหญ่อีกแล้ว
แถวต้นตาลนั่นล่ะ
ข้ามทางไปไป
ทางนั้นเนี่ย
ว่าแล้วปลามันอยู่
เอาทางมาจากกกตาลมาแต่เถียงนาหมอนั่นไหม
ข้ามตะเลิดแล้ว
ฮะ
ตะเลิดแล้ว
ไปถืกอยู่พุ่นเด้
ถืกอยู่เทิงเบิด ข่อยไปใส่แมงพุ่นเบิดแหละ
อยู่แถวนี้บ่ถืก อ๋อ
เดี๋ยว
เปลี่ยนแผน
มันมีอัน กูเห็นมอเตอร์ไซค์แล่นผ่านไปทางนั้น แต่จะมันสิไปทางไหน
อ่ะ พี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่แจ็คผัดผักบุ้งสู่กินว่าซั่นว่ะ เปลี่ยนเมนูจักหน่อย <laughs> อย่าบอกเด้อ ตาไผตามันเด้อบัดนี้ <laughs> ฝนลิ้นดิ แม่นบ่ อีหลี
เดี๋ยวนี่
ฝนลิ้นหน่อยหนึ่ง
โอ้ มีดาวเลย
อ่ะ นี่ บักพริกกับผักบุ้งนี่ซ้ำกันมันเนาะ มาเอ้ย ผู้ขี้งัวไห้เลยล่ะมื้อนี้ ฝีมือพ่อใหญ่แจ็ค ไฟแดงบ่
แดง แดง
โอ้ ไฟแดง
จวดเลย ไหม้เด้อ มันไหม้แล้ว พ่อใหญ่แจ็ค ซ้อนยาวเห็นบ่
เห็นอยู่
มันไหม้คักแล้วเนี่ย มันดำแล้วน่ะ สวด เอา ตาไผตามันเด้อ เอา
ถ้าได้ฮ้อนดี เอาฮ้อนดีกัน เอาราคากัน
มันไหม้แล้ว เชื่อก่อนนี่เบิ่งนี่
มือกูสิบ่ไหม้
มันบ่ไหม้ดอกมือเจ้า
กระทะมันต่ำ โอ้ โอ้ย ฮ้อน
เอาแกงคนเท่าไหร่นะคะ
ลุกวาบ
เอาคนนี้ยังไงฝนไหม
ฝนรินเลยพี่น้อง สุกบ่สุก เอาเคียงปรุงไว้แล้วเนี่ย นี่ยังแน่น ฝนรินแล้ว ผักบุ้งก็บ่หลายดอกพี่น้อง หายาก ยามสิเอา เวลาจ่อจั่นครับ หม่องใส่เบ็ดมันก็พอหลายอยู่ดอก จักอยู่ไสเนี่ย เรียบร้อยครับ ผัดผักบุ้ง
ผักบุ้ง ผักบุ้งไฟไม่แดง
แล้วก็ต่อไป ย่างปลาครับ สิ 3 ทุ่มแล้วครับ ฝนก็รินเม็ดใหญ่เติบเด้ครับนี่ ป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่นี่ โอ้ย กวนคนนี่เลยนะ ฝนนี่นะ เรียบร้อยครับ กับข้าวเฮา ผัดผักบุ้ง เดี๋ยวหาข้าวพ่อใหญ่แม่ใหญ่ อย่าใส่หลายเด้อนะ มันเหนียวอีก จักหน่อยก็พอละ <laughs> สมมุติเอา <laughs> มีกีบักลิ้นฟ้าครับ แล้วก็ผักกะเดาเนาะ นี่นางโมลาเฮา กินข้าวครับ ฝนตก เกียบบ่แล้ว บ่ได้กินครับ โอ้โหยเนาะ
ไม่ยากหรอกพี่ ยามด้วย
น้ำหงเลยครับนี่ กองไฟเฮาอยู่หลังคาพอดี ยังลุกเสยเลย กวนคนซุมื้อฝน ไป
มื้อนี้ให้ได้ปลาค่อใหญ่คือบักบิ๊กเลยเด้อ
มื้อนี้ผมสิเป็นยามเด้อพี่น้อง ผมสิเป็นยามเฝ้าเถียงนา บ่คือครับมื้อนี้ ไป
ลุย
มาพี่น้องมาเด้อ บ่ได้ถ่ายปานใดดอกครับ ช่วงนี้มันบรรยากาศบ่ให้
ฝนตก ฝนตก
ฤกษ์บ่ดี
ต้องกินกับตำบักหุ่ง มื้อหลังมาสิตำบักหุ่งกินกับบักลิ้นฟ้า
แซ่บเลย
สุดยอด
ขอน้ำลำเลย
บักลิ้นฟ้ามาเลย ไปครับ เจอกันตอนยามเบ็ด มันสิบ่รินเบิดคืนเนาะ ได้ยามบ่ล่ะ
บ่ยามมื้อนี้ก็
ยามมื้ออื่น
ยามมื้ออื่นเช้าทีเดียวจบ
เอาพี่น้อง เอาบรรยากาศครับผม ปลาได้บ่ได้เฮาบ่ซีเรียส เฮาบ่ได้มาแบกมาหามปานนั้น
มากินข้าวพี่น้อง
ยามเบ็ดครับผม หลังจากกินข้าวอิ่ม ฝนก็รินนะครับนี่ ก็สิบ่ได้ถ่ายดูปานใดดอก โอ้ย กวนคนซุมื้อ โอ้ มาเด้อขวัญเอ้ย เดี๋ยวปลาค่อตัวหนึ่งครับพี่น้อง นี่ นี่ ใส่งามอยู่ คาดว่ากินลึกนะครับ ฝนรินครับ เดี๋ยวผมจะฟ้าวกลับเถียงนาครับ เพราะว่าถ้าตกมานี่เก่งนะครับ มาแล้วครับ สองคนนี้ <laughs> ฝนกะรินครับ โอ้ย คือเก่าคือเดิม บ่ได้ตัวอีหลีอะ
บ่
ไปโดนเนี่ยล่ะ
โดนตัวเสียบเหยื่อ มันเปียก
เอาหมอนั่นขนมาลงไป
บ่เคยเปียกฝนเด้ มาตกไง
ได้ตัว
บ่ได้ยังวะ
บิ๊กไหม ฮะ ได้ปะ
ห้าหกตัวนี่แหละ
ใจ
มันตัวน้อย
อันนี้ อันนั้นบางแรงดิ ตัวนี้บางแรง
ปลาน้อย ปลาน้อย
ฮะ
ถามแต่ผู้อื่นเจ้าของได้จักตัว
มากแล้วเนาะ ซาดได้ตัวเดียว เสร็จบ่กองดอง จานบิ๊ก มีแต่ปลาดุก
ดุกสาม ช่อนหนึ่ง เข็งหนึ่ง
ยังมันอยู่
อ๋อ
สรุปแล้วก็ใส่เบ็ดอยู่ 50 หลัง ได้บ่หมู่กู้มาเนี่ย
ไปใส่อีกอะ
บ่ บ่ได้ใส่ เขียดหมูมีเนาะ เมียบ่โตแล้ว หายหมดเลยเจ้า
เอ้า วังขี่มา ขี่กลับมาหลายเด้
บ่มี
บ่ ขึ้นไปเทิงพุ่นน่ะ ไปออกเทิงแล้วได้เขียดหมูวันนั้นน่ะ ยังเห็นบักหลายเนาะ
มาอีกแล้ว หมอนี่ ยาม
เกิบเด้อเกิบ ตื่นเช้ามากูยังแต่สุนเด้
เดี๋ยวจะห้อย
อันคนละร้านมันบ่กล้าข้ามบ่
ปะโถ
เออ ร้านเดียวกันแต่คนละสี โอ้ย มื้อนี้ลอยๆ พี่น้อง แถวนี้เฮาก็จะได้เบรกก่อนละ เปลี่ยนทิศ
หล่อนไปแล้ว
เออ มันลึง
ปลาไหม
ทุ่งกระเจียวกูน้ำกันก็ได้
มีแต่ปลาไหม
ตัวคอ
เออ ปลดออกมากัน นอนนี่ขาวเอ็มเนี่ย ถิ่มลงน้ำ <laughs> ว่ามัน
เอาไปแช่น้ำทิศไอ้บิ๊ก
ไป นี่ครับ เรียบร้อย หม่องเฮา <laughs> เป่าพระอินทร์ด้วย
ใส่หน่อย
ฝนยังคือกวนคนแนว โอ้ย เหงือดไหล
ใส่น้อยเดียวหนึ่ง
เอาธรรมดาแหละพี่น้อง มือบ่หมาน มันก็บ่หมาน
ยาง
ยางอยู่หลักเสา
ใส่
จังใดก็เจอกันมื้อเช้าครับ คือจะบ่ได้ยามอีกดอก คิดว่ากู้อย่างเดียว ไฟข่อยบ่มี หัวยาข่อยบ่เห็น
คนบ่มีไฟ
นำจานบิ๊ก ไปพี่น้อง เจอกันมื้อเช้าครับผม ค่ำคืนนี้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์กับความบ่หมานครับ
พี่เจ๊กฝากบอกแน่
แต้มเดียว
พี่เจ๊กฝากบอกแน่น่ะ
ไอ้หนุ่มแต้มเดียว
ฝากบอกแน่
บอกหยัง
อันโพสต์คลิปเร็วบ่ได้เด้อครับ ของผมถืกเคาะมือแล้ว โพสต์ได้แต่ภาพนิ่งอย่างเดียวครับ
เออ ยากอยู่ ตอนนั้นข่อยเซาลงแล้วซุมื้อนี้
ไป อูอู
ไปเช็ค
หาหม่องนอน สวัสดีตอนเช้าครับ สองคนไปแล้ว ถืกงูเหลือม <laughs> ถืกงูเหลือม ว่าตัวบักใหญ่ว่าซั่นว่า ฝนรินเนี่ยพี่น้อง เนี่ย มัวๆ เนี่ย นั่นเริ่มรินแล้วว่า คนนอนก็นอนนำ พอสิมายามเบ็ดตกอีกแล้ว อุ้ย เป็นไห้แท้ล่ะ ไปฟ้าวไปจังได๋ครับ โอ้ย ฝนเลย หม่องน้ำหลายตกเอา ตกเอา หม่องบ่มีน้ำฝนบ่ตก รินแฮงส่ำนะ หลังนี้ยังส่งดึงยึกยักยึกยัก เฮ้ย หยัง โอ้ ปลาไหลครับ ปลาไหล มันคือบ่ดึงแฮงล่ะ มันเมื่อยเลย ดึงเร็วนั่น ยามมาไกลบ่ได้เลย เบ็ดใกล้เบิดแล้ว ไอ้เหี้ย ช่วงนี้ปลาไหลกินเบ็ดดีดีพี่น้อง มาใส่แต่ก่อนก่อนพุ้น บ่มีปลาไหลดึงเลยเด้ มาสองสามมื้อครับ มันคือบ่เกาะวะ หัวก็กินบ่ ปลาไหล ตัวมื้อคืนก็เรียบร้อยแล้วครับ ปลาค่อก็เรียบร้อย โอ้ บ่ได้เดี๋ยวครับมื้อนี้ ครั้งแรกของปีเลย มื้อประมาณ ซวยมาแต่พุ้นล่ะ ตัดเปิดหัวม่วนเลย <laughs> ฤกษ์บ่ดี เอ้า แต่ปลาไหลนี่ละมื้อเนี่ย นะครับ เบ็ดไปนี่ละ บ่หลาย กู้มาเคิ่งทางแล้วครับ อย่างนี้ขาวๆ โอ้ย เดี๋ยวสิถือเกิด ใจขาดซ้ำซะ ก็น้อย มีหยังลากมันไปกัดวะ งูเหรอวะนี่ งูอมเด้อ แม่นบ่ หัวมัน <laughs> บ่งูกับปลาค่อใหญ่เหรอ หัวมันเกล็ดหลุนเบิด เก็บครับ เสียงดิ้น หลอมแหลม หลอมแหลม อึ๊บ อุ้ย ห้ามหลุด <laughs> ปลาค่อน้อยครับพี่น้อง โอ้ แต่ละตัว ลึกความ คือปลาคือบ่ถืก ไปจักบ่ได้ตัวนี่นะ เงือดไหล ขี้ไล่ก็ผมอีกว่ะ ออกเหงือกครับ ตัวน้อยก็เอาน้อยละ เปลี่ยนทางละ ฝั่งนี้คือสิบ่ได้มาอีก ของดีคักของหญ้าเนี่ย ปลามันคือบ่ของเนี่ย บางคอมเมนต์ก็ว่าเฮ็ดเข้าเพิ่นเด้อ เบิ่งดีๆ นะครับ หญ้ากับเข้า สังเกตเบิ่งดีๆ เห็นดึงอย่างเดียวก็บ่ได้ดึงเข้าเพิ่นดอก โปรดใช้ดวงตาในการรับชม <laughs> เห็นดึงก็จะว่าดึงเข้าเพิ่น บ่ขี้ร้ายปานนั้น อันนี้ดิ้นต้อมๆ ครับ น่าจะบ่เกินเก่าแล้ว ไป ยกขึ้นน้ำบกวาบ เป็นได ประมาณปลาค่อใหญ่ก็ไปจานบิ๊กจักเทื่อนี่ บ่ได้เอาแต่ผู้เดียวใช่ปะ โอ้ ปลดยากขนาดเบ็ดมื้อนี่ เงี่ยงมันสูงครับ ทนได้พี่น้อง ใส่ได้อาทิตย์หนึ่งแล้ว ดีๆ อยู่ เงี่ยงบ่ขึ้น บ่ผุบ่หยัง อิตาลา คันฉลามได้เปลี่ยนเลยครับเนี่ย คันใส่ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนี่ย ใส่ทุกมื้อนะครับ ถือว่าจบ บ่ต้องมีปัญหาเรื่องว่าเบ็ดบ่มีหยัง ถือว่าคุ้มค่าอยู่ครับ มันบ่ได้กังวลว่าเงี่ยงมีบ่มี บ่ได้เลือกครับ คือกันทุกดวง เงี่ยงมันยังใหม่กิ้งคือเก่าเด้พี่น้อง ขึ้นสนิมอยู่แต่มันบ่ผุเด้ เห็นบ่ โอ้ มีแต่ขี้กระเดียนเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง เงี่ยงมันสุดยอดอีหลี ได้ตัว
ตัวเดียว แล้วอันตัวงูคาบมันละ
มันยังอยู่ติ คือว่างูตัวเป็นไง โอ้ ตัวเนี่ย
เออ
ตัวใหญ่มันนี่กล้ากินงูเนี่ย
ว้าย คาบหัวแล้วเพิ่น
<laughs> ได้ตัวทั้งหมดทั้งมวล สาม
สามตัวก็สี่ตัวตัวนี้
<laughs> อีกแล้ว ตุงไฟฝัดตุงเลง
มึงได้บ่
สามสี่หลอด ปลาไหลตัวหนึ่ง
กู้ชีวิตได้เลย
สาม โอ้ย หลอดก็หลอดโพดดอก
เข่งอีกแล้ว
เข่งแท้ตุงไฟ
โอ้ เอาความหมานกูไปเบิด
ว่าปลาดุกใหญ่ บ่ปลาดุกใหญ่ ปลาค่อใหญ่เหรอ
นอนนำกูเอาปลาดุก
ฮะ
ความหมานไปเบิด มี
อ้วนดีซั่นเด้ โลกว่าแท้
โอ้ย อีหลีวะ
เดี๋ยวสั่งมึงกี่บาทคันแข้วอะ หมอนี่มันได้ปลาค่อใหญ่ซุมื้อเลย หมานแท้
มันนอนนำกู มันเอาความหมานกูไปเบิด โอ้ย
เดี๋ยวสั่งมึงคันแข้วอะ เรียบร้อยเบิด โอ้ย
ปลาไหลก็เรียบร้อย
ปลาไหลก็เรียบร้อย เอาสติ มันอยู่ใต้โต๊ะได้ยกขึ้นจากน้ำก่อน
มาตีกันซื้อกันมันถึงน้ำมันนั่น บอกลูกเขายัง โอ้ อยากอายอ่ะ
หมาน สิได้ขายปลาไหลเด้อมื้อนี้ ได้หกตัวเลย เจ็ดตัวเลย เรารู้หรอบ่
มีเงินเนาะ เบิ่งแล้ว
ฮะ มีเงินเลยขายปลาไหลไหม
บ่มีเงินจังวะ
เจ้าเป็นคนซื้อไหม ผู้ใดซื้อ ฮะ ผู้ใดซื้อ จะสั่งปลา พอนี่เป็น
บ่ต้องสั่ง บ่ต้องสั่ง ปลาไหลมันมาใส่ตาย
คนละตัวเอา จับเลย ครับ จับอันนั้น
บ่ไปเกี่ยว ตัวใหญ่
แต่ขั้น โอ้ หนึ่งมัด ดีนะบอกกัน
มาตรฐาน
เออ ไปใกล้ๆ เด้อ มันลงออกเด้อ ออกข้างนี้
เดี๋ยวก่อนใหญ่ได้เหรอ
เป๊ะๆ เลยพี่น้อง นะ
มันบักอากสามมื้อติดแล้วเด้
ปลารวม อันปลาทับเถอะ ว่าวัน เดี๋ยวก็ลืมอีก เอาแต่ผู้เดียวอีหลีว่ะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น
กระโปรงเหยื่อมาเด้อ อย่าห้ามถิ่มเด้อ
มา มีแต่บักอาก อ้อยแจ็คเด้
อากใหญ่แล้ววะ นั่น เห็นบ่
มีหลายตัวอยู่ สี่ตัว
สี่ตัว
เดี๋ยวหาอยู่บ่เห็น ถ่ายคลิปนี่มาดีอีหลีเลยรถนี่ เป็นจั่งใดกันเถอะ เรื่องของกระผม หมานปลาไหลตัว นั่น บ้านบุญดอกฝ้ายคือเก่าล่ะ <laughs> ขาวหักลาก ปลาไหลสองตัว อยู่บ้านอีกห้าครับพี่น้อง ปลาไหล
ขั่วครับ ขั่ว คันผัดเผ็ด
หาหม่องขายบ่ได้ก็สิไปขั่วกินซั่นตั๊ว
โทรถามลาวก่อน
โอเคครับ จั่งใดก็ขอลาพี่น้องไปส่ำนี้ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้า กับมื้อบ่หมานครับ สวัสดีครับผม โชคดีมีชัยทุกท่าน ร่ำๆ รวยๆ สู่คู่ทุกคนครับผม
ลิ้นเริ่มรวยอีกแล้วครับ
จั่งซี้มันต้องถอนนะครับ จวด ทางที่ดีคือทางลาดยาง อุปแมนทางคอนกรีต พี้ล่ะครับพี่น้อง มุ่งหน้าตะวันออกเฉียงตก